เมื่อกี้ผมนึกว่าพี่ร้องมั่วนะฮะ
อะไรนะ
แต่จริงๆแล้ว
เฮ้ยพี่ร้องจริงพี่ร้องจริงไม่มั่วไม่มั่ว
โอ้โห เดี๋ยว ผมเห็นน้องคนเมื่อกี้เขาอ้าปากกว้างมากเลยอะ
ทำไมเหรอ
อย่างเงี้ยโอ้โห อ้าวหลบทำไมฮะ แต่สุดยอดจริงๆที่
ไม่ พี่เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยรู้ว่าเราสองคนเนี่ยมาจากจุดเริ่มต้นเดียวกัน
ว่า เฮ้ย
รู้ไหมครับรู้ไหมครับเรื่องอะไร
อย่าไปบอกเขาไม่เอา
ฮะ อะไรนะ
อย่าไปบอกเขาไม่ได้
เอาเหรอ เอาเหรอ เล่าไหมเล่าไหม
เล่าไหมเอาเล่าเลย
เล่าไหม เล่าได้
อยากรู้ไหมฮะอยากรู้นะฮะ
มาเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2000
ไกลไปพี่มันไกลไป
ไม่ไกลไปปีพุทธศักราช
ไกลไป
2554 ไม่นาน
ไม่ต้องนานหรอกเอาสมัยที่เราอยู่เชียงใหม่ด้วยกันดีกว่า
ใช่อยู่เชียงใหม่ครับก็ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณก่อนที่จะเข้าเดอะสตาร์นะก็มีวงดนตรีอยู่วงหนึ่งวงดนตรีวงนี้นะครับก็รับงานเล่นแบบงานนอกเงี้ยงานแต่งงานงานอะไรเงี้ยก็เล่นกันอยู่นะครับแล้วเสร็จปุ๊บมีวันหนึ่งเราก็ประกวดเดอะสตาร์
ครับ ฮะ ใช่ครับใช่ อย่างพี่ก่อนผมเป็นวนอยู่ตอนนั้น
ใช่ อะไรนะ ตอนไปพูดอยู่อันนี้พี่ก่อน
ครับ
ผมก็ไปประกวดเดอะสตาร์ครับปีเดอะสตาร์ปี
นะ
8 แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยติดเดอะสตาร์ก็เลยต้องไปบอกเพื่อนในวงว่าเฮ้ยเราติดเดอะสตาร์ว่ะเราอาจจะหายไปเลยจริงก็หายไปเลยก็เลยต้องแบบว่าเราคงต้องออกจากวงนะ
เอ้ ย นี่
ครับผมก็เลยมา
ผมจำได้ว่าไอ้มือกลองมันเดือดร้อนมากเลย
มันเดือดร้อนมากครับผมแล้วผมมาเข้าเดอะสตาร์ครับวงนั้นก็ได้นักร้องใหม่คือไงครับอ้นครับ
ครับคือผมเองฮะวงนั้นนะฮะ วงดนตรีนั้นก็คือได้ผมมาเป็นนักร้องนะครับแล้วก็
ครับ
เดินทางตามื่
และเม อมีเดอะสตาร์ 9เข้ามา
มากับพี่ นะฮะ
อ้นบอกกับวงว่าไงครับ
ผมบอกกับเพื่อนๆว่าผมไปฝึกงานที่กรุงเทพก่อนนะฮะ แล้วสุดท้ายเพื่อนๆก็บอกติดใช่ไหมแล้วทำไมไม่บอกนะฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บไม่รู้ว่าตอนนี้วงของพวกเราเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นยังไงบ้างแต่ผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะเดินตามสายทางของเขาไปแล้วนะครับ
ใช่ครับเมื่อมีนักร้องใหม่เข้ามาก็จะได้เดอะสตาร์ต่อไป
เรารอรุ้นคนต่อไปนะฮะจะเป็นเขาหรือเปล่านะนักร้องคนนี้เนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้ด้านหลังบนเนี่ยหลังป้ายเรานี่มีของขายเยอะมาก
ไหนหลังทางนี้ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ฝั่งนี้ของขายเยอะมาก
ทางนี้เหรอ ใช่มีอะไรบ้างครับ
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ฝั่งนี้ผมเห็น
ผ้า
เสื้อผ้า
ใช่นี่ไม่ใช่เสื้อนี่ผ้าอย่างเดียว
มีกระเป๋านะฮะ
มีกระเป๋าของจากมูลนิธิเยอะมากนะ
ใช่เดี๋ยว
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าฮะ
เช็คก่อนว่าใครซื้อมาบ้าง
ใครซื้อว่าฮะ
เราถามตั้งแต่ทางนี้เลย ซื้อหรือยังครับ
จ๋าเดี๋ยวก่อนนะผมสงสัยป้ายนี้มากเลยอะจ๋านี่คือใครอ้นจ๋าอ้นจ๋า
จ๋าเหรอ
อ้นจ๋า
ผู้หญิงในอนาคต
อ๋อ
ผู้หญิงในอนาคต แต่ว่าคือใครไม่รู้ คนที่ชื่อจ๋าเตรียมตัวไว้นะฮะเจอผมแน่นอน
สักพักเปลี่ยนชื่อเล่นกันหมดเปลี่ยนชื่อเล่นกันหมด
เอามาดูฝั่งนี้ดีกว่าเมื่อกี้พี่แกนถามไปแล้วใช่ไหมว่าใครซื้ออะไรมาบ้าง
ครับ ครับผม
โชว์หน่อยฮะว่าใครซื้ออะไรมาบ้างครับ
ไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไงอ๋อมีเสื้ออยู่
นี่มีเสื้อซื้อเสื้อมาแล้วใช่ซื้อเสื้อมาแล้วใช่ครับผมบอกว่านี้นี่เงินเราไปทำบุญนะใช่ไหมครับ
นะครับผม ให้กับมูลนิธิอะไรพี่
มูลนิธิสยามบรมราชกุมารีครับผมเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือโรงเรียนอะไรครับไม่ได้ช่วยเหลือหรอกไปมอบให้
อ๋อครับ จิตรลดาฮะ มอบให้กับโรงเรียนจิตรลดานั่นเองนะครับ
ใช่ครับมอบให้โรงเรียนจิตรลดา
แล้วก็มีสินค้าจากมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยนะฮะ
ใช่ครับมีจากสำนักปทุมด้วยมีจากหลายที่นะฮะซึ่งอย่างของสำนักปทุมเนี่ยก็เคยไปทำมาแล้วมีขนมอร่อยมาก
ครับ ครับ ครับอ๋อพี่เคยไปทำมาแล้วใช่ไหม
ใช่เคยไปฝึกไปเรียนมาอะไรอย่างนี้ฮะ
ครับแล้วก็จะมีจากศิษย์เก่าโรงเรียนจิตรลดาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ของมากมายเลยครับแล้วก็สินค้าจากต่างประเทศนะครับมา ร่วมดูกันได้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปราคาไม่แพงครับผมคนที่ได้ยินเสียงข้างนอกแล้วเข้ามาซื้อกันได้นะครับ
ไปที่ขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าเราจะพูดเสร็จปุ๊บลงกลับเลยไม่มีร้องเพลงแล้ว
โอเค ไม่ใช่แล้ว แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกไงพี่
ครับ
ว่าวันนี้เรามากันสองคนเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกฮะ
แล้วเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนด้วยนะฮะ
อ่าฮะ คืออะไรอะ
ฮะคืออะไร คืออะไร หอมแก้มพี่แคนโชว์ป่ะ เซอร์ไพรส์พอแล้ว
เอ้ย
ไม่เอาหรอ ไม่เอาไม่ให้ผมหอม
บ้าเขิน
ให้พี่แคนหอมผมใช่ไหม
ตายละ อุ้ยหน้าแดงนะเขินนะเนี่ย เออคิดจริงนะเนี่ย
เนี่ย
โอเคครับไม่
อะไรนะครับ มา
วันนี้เรามีเพลงของรุ่นพี่คนหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับเป็นรุ่นพี่ซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้
ชื่อเหมือนพี่เลยอ่ะ
ใช่ครับ พี่รุ
ชื่อรุจ
ธนะฮะผมชื่ออติรุธนะ แล้วก็สุภรุธครับผมก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ใช่ของพี่เขาคนเดียวแหละเป็นเพลงของกลุ่มพี่เขาใช่แล้วครับและกำลังดังมากๆด้วยตอนนี้
ครับ ครับผม เชื่อว่าทุกคน ครับ
MV ยาวมาก13 นาทีโอ้โห
แต่เนื้อร้องสั้น
มากโอเคครับเชื่อว่าเพลงนี้น้องๆน่าจะร้องกันได้ยังไงก็
ร้องกันได้นะฮะ
ช่วยกันร้องเนาะครับผม
มาครับ